ครับผมต่อเนื่องจากขบวนเมื่อกี้นะครับฉะเชิงเทรากรุงเทพนะครับนำโดยหัวจักร Alsthom นะครับที่เพิ่งผ่านทาง ชุมชนข้างทางรถไฟยมราชนะครับเพื่อเข้าสู่สถานีหัวลำโพงนะครับ เรามาต่อกันเลยนะครับผม กับขบวนที่กำลังจะมานะครับได้ยินเสียงมาแล้วนะครับมีเสียงคำรามของ Alsthom เปิดบูดมาแต่ไกลเลยนะครับ เดี๋ยวเรามารอชมกันนะครับว่าเป็น Alsthom หมายเลขอะไรกันนะครับ ตอนนี้นะครับไม้กั้นปิดการจราจรเรียบร้อยนะครับเพื่อรอให้ขบวนรถไฟผ่านจุดตัดทางรถไฟยมราชนะครับ เดี๋ยวผมต้องขออนุญาตถอยนิดนึงนะครับจะสังเกตเห็นไหมครับว่าทำไม เวลาทางตัดรถไฟมันถึงจะมีช่องว่างนะครับก่อนถึงรางออกมาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ลองสังเกตตอนที่รถขบวนรถไฟผ่านออกมานะครับผม นะครับเปิดบูดมาแล้วครับสำหรับหัวจักร Alsthom นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูหมายเลขกันก่อนเนาะหมายเลขเป็น Alsthom หน้าเรืองครับ โอ้โหหมายเลข สี่สี่หนึ่งสี่ครับผม โอเค เป็นขบวนกรุงเทพนครสวรรค์นะครับ สุดท้ายครับ ผ่านจุดตัดทางรถไฟยมราชไปนะครับอ่าเรามาพูดถึงเรื่องที่เราค้างไว้เมื่อกี้นะครับว่า ทำไม ถึงต้องมีการเว้นระยะนะครับผมระหว่างรางกับ ช่องทางตรงนี้นะครับให้สังเกตตรงนี้ใครที่จะเดินข้ามทางผ่านทางรถไฟในขณะที่ขบวนรถไฟกำลังจะมาเนาะ คือถ้าเกิดเราสังเกตขบวนรถไฟเมื่อกี้มันจะมีส่วนของตัวถังที่มันยื่นออกมานะครับฉะนั้นต่อให้เรายืนอยู่ใกล้ๆทางรถไฟก็ไม่ถือว่าปลอดภัยนะเราห่างขนาดนี้ก็ถือว่าไม่ปลอดภัยเหมือนกันนะครับยังไงก็ระมัดระวังกันไว้นะครับเดี๋ยวเราไปดูรถไฟขบวนต่อไปกันเลยครับผม